เทปพิเศษเทปพิเศษของเรา
เดี๋ยวคิดเองว่ามันพิเศษ
ฉันคิดเองว่าฉันพิเศษ
จริงๆหมอกับหมออิดอะมีอะไรที่จะมาบอกทุกคน
หรอ
ง่ายๆเลยคือเราประกาศหางาน
จบ
ไม่ใช่ว่าฉันหางานนะหมายความว่าฉันจะชวนทุกคนมาทำงานกับเรา
อ๋อเหรอ ถูกเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยากได้ผู้มาร่วมงาน
ตามหาคนที่มีฝันคนที่มีไฟ
ที่ไม่อยากฝัน
คนที่มีอุดมการณ์
และฉันไม่กล้าที่จะฝัน
แบบเดียวกับเรา ให้เข้ามาทำงานร่วมกับเราเนาะขอปรบมือต้อนรับหัวหน้า HR ของเราดีกว่า
โอ้ยหัวหน้า HR มาเร็วมาเร็วเฮ้
แทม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 แท
แทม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 เน
ม
นี่
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเอาเมื่อยเหรอทำเคสมาพี่บ้านไหนประกาศซิว่าจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง
ว่าเขาเป็น ยืนไง ใช่
ตำแหน่งอะไรบ้างนะมีพนักงานบัญชีนะครับมี พนักงานเซลล์ออนไลน์แล้วก็อีกอันหนึงอะไรนะ
เจ้าหน้าที่บริบาลทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็น
เธอใช้คำได้ดีมากเลยอ่ะเจ้าหน้าที่บริบาล
ทางการแพทย์
ทางการแพทย์
ก็คือ therapist เนาะแล้วก็เป็นพยาบาลด้วยคือจริงๆรับหมดแหละจะพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลคือตอนนี้เอามาให้หมดเลย
ใช่ คือตอนนี้เราอยากได้เพื่อนร่วมกันเยอะหน่อยนะครับ
เราต้องการเยอะมาก นะครับเนาะคือต้องบอกว่าตอนนี้จริงๆคือเรามีบุคลากรที่รวมๆก็
เพราะ
50-60 คนเนาะถ้าเข้ามาก็จะเป็นร่วมอยู่ในทีม
ใช่
Skin Talk ของเราด้วย
ครอบครัวของเราเนอะ ทาง Skin Talk ด้วยแล้วก็ทางที่เราทำงานอยู่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความสนอกสนใจอยากได้หัวหน้าเป็นแบบนี้้นะ
ที่ทำงานของเราด้วยเนาะ เป็นแบบนี หรือว่า หัวหน้าเป็นแบบนี้
<laughs> ก็สามารถ
หรือว่าหัวหน้าเป็นแบบนี
แบบนี้
้
ก็สามารถเข้ามาร่วมงานกับพวกเราได้
องค์กรของเรามีนโยบายคือความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาถ้าสมมติว่าสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อมาที่หลังบ้านเราเนาะมันจะมี
หลังบ้านคือตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีลิงก์แปะเว็บมายืนตัวนี้นี่แม่
ตรงนี้เนาะน้องเสือบอกงงมีเนาะมี
นี้ มีอยู่ตรงนี้อย่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมว่าลองทักทายกันเข้ามานะครับถ้าใครสนใจ
มีตรงนี้เนาะมีตรงนี้นะ หรือว่าจริงๆจะเป็นตำแหน่งที่เราไม่ได้ประกาศนี้แต่รู้สึกว่าอยู่ดีๆ
ฉันอยากมา
ฉันอยากมีตำแหน่งนี้แล้วก็อยากมาร่วมงาน จริงๆจริงๆคือใครอยากมาร่วมงานกับเราเราก็ยินดีเนาะ
ยินดีครับยินดียินดีแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
แต่ไม่รู้ว่าเขายินดีหรือเปล่าที่จะมาร่วมกับเรา
นั่นน่ะสิ
เนาะ
โอเคมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับของเรานะครับเจอกันจ้า